ลาบตี้เมินตี้สุด ลาบตี้เป๋นพญาแห่งลาบ มันตึงบ่ป๊นลาบอันนี้แต๊ เยียะ 10 โมงเอาเต๊อะนะ ถ้าบ่มีคนจ้วยนี่นะ ปู๊นเนาะ ได้กิ๋นเนาะ 4 โมงแลงปู๊นเนาะ อันใดก็ดีเยียะ อันใดก็ดีทอดนี่นะ ก่อนเข้าพรรษาวันพูกวันฮือนี่ จัดหื้อกำเข้าเนาะแลงนี่ บ่ใจ้ว่าผมจะเข้าพรรษานะ แต่ว่าจะเยียะหื้อผ่ออี้บ่ดาย สำหรับผมนี่ แต่มันคนบาปเนาะ <laughs> ทำบุญบ่จิใค่ขึ้น ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งหื้อกำเนาะ ลาบไก่แบบเมียงๆ บ้านเฮานะ ไป ก่อนอื่นเลยนะ ผมจะปาไปขูดไปถากเปียกไม้แดง จะว่าเป๋นเปียกมันก็เนาะ ก็จะฮ้องว่าเปียกก็ได้นะ <laughs> แต่เฮาก็เอาตังนอกมันออกก่อน แล้วก็จะขูดเอาตังในมันอี้นะ บางตี้บางตางแล้วก็กู้เตื้อนะ ตี้ผมจะใจ๊ลาบไก่นี่ก็คือจะเป๋นเปียกเก๊ามะลิ้นไม้ มะลิ้นฟ้านะ เพกานั่นนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะใจ๊เป๋นเปียกไม้แดงครับเนาะ มันจะจ้วยเยียะหื้อสีสันของจิ๊นนั่นนะ มันจะเหมาะ มันจะแดงเหมาะโท้ มา หลังจากตี้เฮาขูดเอาเปียกมะลิ้นไม้ เปียกมะลิ้นไม้นะ เปียกไม้แดงเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาจะมาแจ้อันนี้ครับเนาะ เฮาจะเอาหอมเตียม หอมแดง จะไคร้นะ มาแจ้ในน้ำมัน จะเป๋นน้ำมันพืช น้ำมันหมูก็ได้ ได้หมด กะละยะๆ ต้องแจ้น้ำมันละไว้ บึดผมจะบอกกำครับเนาะ แจ้ละไว้หั้นก่อน แล้วก็กำนี้นะ ก็มาเตรียมจิ๊นเตรียมเคี่ยงมัน อันนี้ผมคั่วมาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ไก่ปู้จง ไก่ปู้เจ้าเล้า ไก่จนก้านนี่เนาะ <laughs> สำแหละเรียบร้อย กำนั้นเฮาก็จะไปตั้งหม้อขางใส่เกีย แล้วก็ข่า จะไคร้ ใบบ่ากิ่ว แล้วก็เอาดูกเอาโครงน่ะลงไปต้มละไว้หั้น แล้วก็อันดูกอันโครงน่ะต้มละไว้หั้น บ่ถ้าไปผ่อมัน เฮาจะมาตั้งเพ่หื้อกำก่อนเนาะ ไหว้สาผีเขียงหื้อกำก่อน ก๋านตี้จะใจ๊มีดใจ๊มุย ถ้าบ่ได้ไหว้สาผีเขียงเนี่ยนะ เอาเต๊อะนะ มีดมุยมันจิใค่คม ถ้าบ่กองหื้อได้ไหว้สักโบกสะเลเนี่ยนะ ปะ มีดบ่ต้องได้ไปฝนนะเนาะ บ่ต้องไปได้ไปฝนไปเจีย มันตึงจูจิ๊นหื้อมันตึงเลียกกำเดียว เจียก็ลองผ่อกั๋นเนาะ มา หลังจากตี้เฮาลาบจิ๊นไก่ไปสักจ๋ำล่ำแล้วเนาะ เฮาจะเอาเลียดไก่น่ะนี่ ตักหดตักยองนี่ได้เลย แต่ถ้าว่าคนใดเอาเลียดไก่บ่จ้างบ่เป๋น มันก็เฮาก็ใจ๊เป๋นเลียดหมูเลียดก้อนนั่นก็ได้ ได้หมด บ่ใจ้ว่าเลียดตี้ใส่น้ำเงี้ยวนั่นบ่ได้ครับเนาะ นั่นนะ <laughs> ยามก็หามได้กิ๋นเนาะ แล้วก็กำนั้นก็จะไปลืมเปียกไม้แดงนะ ตี้เฮาไปขูดจูต้นมาตั้งแต่เจ๊าอะ หยิบใส่ หยิบใส่ลาบสูนได้เลย อันประโยชน์ของเปียกไม้แดงตี้เฮามาลาบสูนนี่นะ มันจะจ้วยลดความคาวของเนื้อเนาะ และก็เพิ่มความเหนียว แล้วไปบ่ปอนี่เพิ่มปริมาณของจิ๊นพร้อมนะ นี่สมัยก่อนเปิ้นตึงมีจิ๊นน้อยเดียว ลาบสูนเปียกไม้แดงเอาอี้วะ แต่นะบ่เจื้อลองถามคนเฒ่าผ่อเนาะ ไป หลังจากตี้เฮาลาบจิ๊นเสร็จเรียบร้อยนะ เฮาก็ไปใจ๊ผ่อจะไคร้ หอมเตียม หอมแดงตี้เฮาแจ้น้ำมันละไว้ตั้งแต่เจ๊าอะ และก็สาเหตุตี้เฮาต้องแจ้น้ำมันละไว้นะ มันจะจ้วยเยียะหื้อของสามสิ่งสามอย่างเนี่ย ตอนเอาไปทอดนะ มันจะสุกพร้อมกั๋นเลยครับเนาะ บ่จ๋ำเป๋นต้องเอาไปทอดแยกอี้นะ และก็ก่อนตี้จะปลดหม้อขางนี่นะ เอาใบบ่ากิ่วหั่นฝอย แล้วก็พริกแห้งลงไปทอดตวยสักหน้อยครับเนาะ มา กำนั้นเฮาก็ไปใจ๊ผ่อหม้อตี้เฮาต้มดูกต้มโครงละไว้เนี่ย ตักอันนี้มาหื้อกำก่อนนี่ ไข่หลังไอ้ก็เปิ้นฮ้อง <laughs> เอาไปแก้มหื้อกำก่อน แล้วก็จะมาแยกน้ำซุปน้ำอ่อมตักละไว้หั้นนี่สักถ้วยครับเนาะ บึดเอาไปโซะไปสูนลาบอี้นะ ถ้าว่าเฮาบ่ตักแยกไว้จะนี่นะ บึดเฮามาตักทีเดียวเลย น้ำมันฮ้อน เป๋นก๋านถ้าหื้อน้ำมันเย็นหื้อเหมาะเนาะ ก็ระหว่างตี้เฮารอน้ำซุปน้ำอ่อมหื้อมันเย็นนั่นนะ เฮาก็มาทอดเครื่องในครัวในมันกั๋นกับนี่ ก็จะมีพวกหนังไก่ ตับไก่ กึ๋นไก่ ไส้ไก่ อย่างหมู่เนี่ยนะ แต่ว่าหมอกอี้มันยังบ่ปอ เดี๋ยววันนี้ผมจะเพิ่มเครื่องในหมูแหม แหม เครื่องในไก่หมอกอั้นมันจะไปลำยา มันก็เพิ่มเครื่องในหมูไปแหมเนาะ ของกรอบๆ นี่นะ ใส่ไปนักๆ มันตึงเหมาะ นี่ แล้วก็เฮาจะทอดหื้อมันกรอบๆ จะนี่ครับเนาะ มา ได้เวลาแล้วครับเนาะ หลังจากตี้เตรียมเครื่องเตรียมครัวมาประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มๆ เลยครับเนาะนี่นะ <laughs> เหมือนใบเหมือนบอด ย่อยตี๋นย่อยมือ คือเฮามาโซะมาสูนลาบกั๋นดีกว่า เฮาก็จะเอาน้ำอ่อมนำร่องไว้สักสองปาก หลังจากนั้นก็จะใส่เกีย ชูรส แล้วก็พระเอกของเฮามันก็คือนี่ นี่พริกลาบของผมเองนี่ ของแต๊เนอะ แต่ว่าพริกลาบของผมเนี่ยนะ มันจะเป๋นแบบแห้งครับเนาะ อันนี้ผมเอาไปคั่วเพิ่มความหอมมาหน้อยนะ คนใดอยากลองอยากจิ้มก็ลองตักแชทตักข้อความเพจผ่อครับเนอะ มา ขายครัวเสร็จเรียบร้อย กำนี้มาเข้าเรื่องกั๋นต่อเลย หลังจากตี้เฮาก๊นส่วนผสมมันเข้ากั๋นดีแล้วนะ เฮาจะเอาจิ๊นไก่เนาะ จิ๊นไก่ตี้เฮาลาบละไว้อะนะ ลงไปสูนหั้นได้เลย กันว่าเฮาโซะสูนไปสักกำสักจ๋ำล่ำเนี่ย เฮาก็จะใส่หมู่เคี่ยงทอดตี้เฮาทอดละไว้ หมู่เคี่ยงในก้า หมู่พริก หมู่อะหยังนั่นนะ แล้วก็ลาบไก่ของผมวันนี้นะ ผมจะใส่ข้าวคั่วไปตวยครับเนาะ สักถ้วยน้อยก็ได้ครับเนาะ แล้วก็อุ่ยผักป้อม ต้นหอม ผักไผ่ หอมด่วน ลืมบอกไปครับเนาะ หลังจากตี้เฮาใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะ เฮาจะเอาน้ำซุปน้ำอ่อมนะ ตวยก้นลงไปสักปาก เพื่อตี้ว่าก๋านก๊นก๋านโซะสูนลาบนี่นะ มันจะได้หม้อได้ว้องแหน้อยนะ เนี่ย กันว่าเฮาโซะสูนเสร็จเรียบร้อยนะ หน้าต๋ามันจะออกมาประมาณเนี้ยครับเนาะ ลาบไก่เมียงๆ บ้านเฮานะ บอกไว้ก่อนเหมือนเดิมครับเนาะ คนใดบ่กิ๋นดิบก็หื้อเอาไปคั่วเนาะ และก็คลิปนี้ผมบ่ได้เจิญจวนหื้อปากั๋นมากิ๋นดิบนะ ก๋านกิ๋นดิบก็อย่างว่ามันอันตรายอยู่ละ แต่ว่าอยากจะมาเผยแพร่ก๋านทำอาหารแบบเมียงๆ สมัยก่อนนี่นะ ว่ามันเยียะได้ มันเยียะจะอี้จะอี้นะ อี้นะ มา โอเค ปอแล้วครับเนาะ อยากเข้า <laughs> มา ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อยู่ในอัญเจิญมาได้เลย ลาบจะนี่นะ มันต้องกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ แต่บ่ฮ้อนล้ำเหลือนะ บึดจิ๊นสุกเนาะ แล้วก็เยียะข้าวนึ่งแป๊บๆ แบนๆ แหน้อย จู้นขึ้นมาจะนี่ พริกแห้งทอดนั่นนะ ยองหน้าแหน้อย ป๊อดโตๆ มันตึงเหมาะคือ แต่ถ้าจะหื้อคือเหลือนั้น มันต้องมีไอ้แน่นไอ้แหงนแหน้อยเนาะ นี่ว่า <laughs> มา สักโบกสะเลผม มันตึงบ่ได้แหเลยเนาะ ยามแลงจะนี่มันตึงคอแห้ง